ครับเพื่อนๆวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วนะครับ เจอกันก็ต้องมีข่าวดีมาบอกนะครับ วันนี้ อันนี้จะพูดถึง TikTok นะฮะ วันนี้ TikTok อัปเดตใหม่นะครับ ให้สามารถถอนเงินผ่านธนาคารโดยตรงได้แล้วนะครับ วันนี้เลยครับสดๆร้อนๆนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ วันนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมสดๆเลยฮะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เล่น TikTok นะฮะ สามารถไปกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ สามารถกดเล่น TikTok ร่วมแคมเปญเชิญเพื่อนรับเงินจาก TikTok ได้เลยนะครับ ตอนนี้แจก สองพัน บาทนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่จะฝากลิงก์สามารถฝากได้ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ไว้นะครับ ผมจะนำข้อมูลดีๆของ TikTok หรือแอปอื่นๆที่เล่นแล้วได้เงินเนี่ยมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังทุกวันครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าบัญชีธนาคารที่เขาบอกเนี่ยมันเป็นบัญชีธนาคารอะไรบ้าง แล้วก็จะมีวิธีการเปลี่ยนหรือสลับบัญชีไปจาก True Money Wallet พร้อมเพย์ไปเป็นธนาคารปกติได้ไง ไปดูกันเลยครับ
ดูกันเลยนะครับว่า TikTok เนี่ยเขาเพิ่มช่องทางการถอนเงิน เป็น สาม ช่องทางแล้วนะฮะ ช่องทางล่าสุดก็คือถอนเข้าธนาคารโดยตรงนะครับ ให้กดไปที่เหรียญสีทองเลยครับผม โอเค กดเข้ามาเนี่ยเขาก็จะพามาที่หน้าเชิญเพื่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับว่าเขาเพิ่มช่องทางการถอนยังไงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเราจะสมัครยังไงจะทำยังไงอะไรได้บ้างนะฮะ ให้กดไปตรงคำว่าถอนครับ โอ้เนี่ยครับตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เขาเพิ่มช่องทางการถอนมาแล้วฮะ เดี๋ยวผมลองกดถอนเงินดูนะฮะ สิบห้าบาทก่อน อ๋อ แล้วก็ ให้เพิ่มบัญชีถอนนะฮะ กดตรงเพิ่มบัญชีถอน ถ้าใครจะเปลี่ยนเป็นธนาคาร เดี๋ยวนะ ผมลอง กดดูนะฮะว่าเป็นธนาคารอะไรบ้าง อ่า เข้าไปเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลนะครับ การเบิกถอนจะเกิดความล่าช้า คาดว่าเข้าบัญชีภายใน เจ็ดถึงสิบ วันทำการ ฉะนั้นเราแนะนำวิธีเบิกถอนโดย True Money การโอนผ่านธนาคาร อ๋อ ก็คือ ปัญหาที่เพื่อนๆเจอครับ คือการโอนเข้าพร้อมเพย์เกิดเกิดความล่าช้าในการ โอนเงินเข้าบัญชีนั่นเองครับ อาจจะทำให้พวกเรารอ เจ็ดถึงสิบ วันทำการฮะ ฉะนั้นเขาแนะนำวิธีการโอนแบบใหม่ก็คือโอนเข้า True Money Wallet แล้วก็โอนผ่านธนาคารโดยตรงนะฮะ เราก็ใส่ชื่อนามสกุลของเรานะฮะ แล้วก็เลือกธนาคารนะครับผม เลือกธนาคารที่เรา มีบัญชีนะ แล้วใส่หมายเลขธนาคาร แล้วก็ใส่อีเมลนะฮะ เดี๋ยวผมไปดูว่าธนาคารมีอะไรบ้างนะฮะ โอ้ มีเยอะเลยครับ มีทุกธนาคารเลยเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด โอ้แม่เจ้ามี สามสิบเอ็ด ธนาคารครับ ฉะนั้นธนาคารที่ตรงกับเพื่อนๆก็เลือกกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปใส่รายละเอียดบัญชีนะฮะของธนาคารตัวเอง ตรงนี้นะฮะ ใส่ตรงนี้นะ ใส่ชื่อนามสกุล ชื่อธนาคาร หมายเลขบัญชี แล้วก็อีเมลนะเพื่อน แล้วก็กดยืนยันไปได้เลยครับ แค่นี้ครับเพื่อนๆ ไปทำกันดูนะครับ